เอ็มม่า
ชะตาขาดเลยที่รัก
เอ็มม่า
ทำโรแมนติกกลบเกลื่อน
เซลฟี่กัน
ทำอะไรผิดมาแน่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  เอาให้ใครอะ เอ็มม่าเหรอ
โอ๊ย เวลาไม่สบายก็มีแต่คุณแหละเอ็มม่า คุณดีจริงๆเลยเอ็มม่า ผมรักคุณ
ใครคือเอ็มม่า
ฉันคือเอ็มม่าช่วยให้คุณตรวจเช็คอาการป่วยด้วยตัวเอง ฉันติดต่อให้คุณพบแพทย์ทางวิดีโอคอล
พร้อมส่งยาให้ถึงบ้านด้วย ผมรักเอ็มม่าเพราะเอ็มม่าดูแลคุณ และดูแลผม อ่ะ
เอ็มม่าความห่วงใยใกล้ๆคุณ
วันเกิดก็ไม่ใช่วันครบรอบไม่เคยได้อะไรซื้อให้ใคร สายเปย์ตั้งแต่เมื่อไหร่
เปเธอไง
ไฮก็เอ็มม่าให้ข้อมูลดีๆเพื่อการลงทุนที่งอกเงยได้ เอ็มม่าความห่วงใยใกล้ๆคุณ